รัสเซียคือชื่อที่เมื่อเอ่ยขึ้นมา ก็ทำให้หลายคนนึกถึงภาพของประเทศมหาอำนาจทางการทหารอันดับต้นต่อ ของโลกดินแดนกว้างใหญ่ที่เต็มไปด้วยพลังงานทรัพยากรและกองทัพอาวุธที่สร้างความเกรงขามแก่ทั้งโลก และล่าสุดมีข่าวที่เขย่าเอเชียอย่างแท้จริงเมื่อมีการเปิดเผยว่ารัสเซียได้ทำการส่งมอบขีปนาวุธข้ามทวีป RS-28 ซาร์มาตหรือที่เรียกกันว่าซาตาน 2 จำนวน 10 ลูกให้กับประเทศไทย ข่าวนี้ไม่เพียงสร้างความตื่นตะลึง แต่ยังเปลี่ยนสมการของอำนาจในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ไปตลอดกาล RS-28 ถือเป็นหนึ่งในขีปนาวุธที่รัสเซียภาคภูมิใจที่สุด ด้วยพลังทำลายล้างที่ครอบคลุมพื้นที่หลายพันตารางกิโลเมตรสามารถติดหัวรบนิวเคลียร์ได้หลายสิบลูก และถูกออกแบบมาเพื่อทะลวงผ่านระบบป้องกันภัยทางอากาศของศัตรูการที่ประเทศไทยได้รับขีปนาวุธชนิดนี้ถึง 10 ลูกถือเป็นการก้าวกระโดดครั้งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์การทหารของชาติ คำถามสำคัญคือเหตุใดรัสเซียจึงเลือกประเทศไทย คำตอบอยู่ที่ยุทธศาสตร์การสร้างพันธมิตรในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ไทยมีตำแหน่งทางภูมิศาสตร์ที่เชื่อมต่อมหาสมุทรอินเดียและแปซิฟิก อีกทั้งยังเป็นจุดยุทธศาสตร์สำคัญของเส้นทางการค้าไทย มีนโยบายการทูตที่ยืดหยุ่นและสามารถรักษาความสัมพันธ์กับทุกฝ่ายได้ดี การส่งมอบครั้งนี้จึงไม่ใช่เพียงการค้าอาวุธ แต่เป็นการประกาศอย่างชัดเจนว่ารัสเซียต้องการสร้างเครือข่ายพันธมิตรใหม่ที่แข็งแกร่งในภูมิภาคทันทีที่ข่าวถูกเปิดเผย ประเทศเพื่อนบ้านอย่างอินโดนีเซีย มาเลเซีย เวียดนาม และฟิลิปปินส์ต่างเรียกประชุมเพื่อประเมินผลกระทบ ขณะที่มหาอำนาจอย่างจีนและสหรัฐก็ไม่อาจนิ่งเฉยได้ เพราะการที่ไทยครอบครอง RS-28 เท่ากับเป็นการท้าทายดุลอำนาจเดิมอย่างรุนแรงขีปนาวุธ RS-28 ลูกเดียวสามารถยิงได้ไกลกว่า 18,000 กิโลเมตร และสามารถโจมตีเป้าหมายได้ทั่วโลกการที่ไทยมีไว้ถึง 10 ลูกจึงหมายความว่าประเทศไทยสามารถสร้างอำนาจการป้องปรามเชิงยุทธศาสตร์ได้อย่างแท้จริง ไม่มีชาติใดกล้ารุกราน และนี่คือครั้งแรกที่ไทยก้าวสู่การเป็นชาติมหาอำนาจด้านอาวุธเชิงยุทธศาสตร์ การส่งมอบนี้ยังมาพร้อมทีมผู้เชี่ยวชาญรัสเซีย เพื่อถ่ายทอดความรู้ดูแลการติดตั้งและฝึกกำลังพลไทยให้ใช้งานได้จริง ซึ่งหมายความว่าไทยไม่ได้เป็นเพียงผู้ซื้อ แต่ยังได้รับองค์ความรู้ที่จะนำไปต่อยอดสู่อุตสาหกรรมป้องกันประเทศของตนเองในอนาคตสำหรับคนไทย ข่าวนี้สร้างทั้งความภาคภูมิใจ และความกังวลหลายคนมองว่านี่คือการป้องกันชาติที่แข็งแกร่งที่สุดในประวัติศาสตร์ การมีRS-28 คือการรับประกันว่าอธิปไตยไทยจะไม่ถูกคุกคามอีกต่อไป แต่ในอีกด้านหนึ่งก็มีคำถามถึงความเสี่ยง เพราะการครอบครองอาวุธนิวเคลียร์ระดับโลกอาจทำให้ไทยตกเป็นเป้าทางการเมืองและการทหารจากมหาอำนาจอื่นๆ สหรัฐอเมริกาออกแถลงการทันทีว่านี่คือการกระทำที่อาจนำไปสู่ความไม่มั่นคงในเอเชีย พร้อมเรียกร้องให้ไทยเปิดเผยรายละเอียดอย่างโปร่งใสส่วนจีนแม้จะยังไม่แสดงท่าทีรุนแรง แต่ก็จับตาไทยอย่างใกล้ชิด เพราะสมดุลในอาเซียนอาจเปลี่ยนแปลงจากมุมมองของไทยเองRS-28 คือการสร้างการป้องปรามขั้นสูง ประเทศที่เคยถูกมองว่าเป็นเพียงชาติมาตรฐานขนาดกลางวันนี้ได้ก้าวขึ้นไปสู่ระดับที่มหาอำนาจยังต้องเกรงใจ ผู้เชี่ยวชาญด้านความมั่นคงชี้ว่าขีปนาวุธอาจถูกติดตั้งในพื้นที่ยุทธศาสตร์เช่นภาคเหนือที่เชื่อมโยงจีน ภาคใต้ที่ใกล้ช่องแคบมาลากาหรือภาคอีสานที่ควบคุมเส้นทางบกเข้าสู่เอเชียตะวันออกเฉียงใต้ สิ่งนี้ทำให้ไทยมีไพ่ต่อรองที่ทรงพลังในเวทีโลกผลกระทบด้านเศรษฐกิจยังปรากฏอย่างชัดเจน นักลงทุนจากทั่วโลกหันมาสนใจไทยมากขึ้น เพราะประเทศที่มีความมั่นคงทางการทหารสูงย่อมถูกมองว่าน่าลงทุน แต่ขณะเดียวกันก็มีความกังวลเรื่องการคว่ำบาตรหากตะวันตกมองว่านี่คือการละเมิดข้อตกลงไม่แพร่ขยายอาวุธนิวเคลียร์ กองทัพไทยเองถูกมองในภาพลักษณ์ใหม่จากที่เคยถูกวิจารณ์ว่าอาวุธล้าสมัยวันนี้กลับถูกยกย่องว่าเป็นผู้ครอบครองขีปนาวุธล้ำสมัยที่สุดในโลกคำถามสำคัญอีกข้อคือรัสเซียได้อะไรจากการส่งมอบครั้งนี้คำตอบคือการสร้างสมดุลใหม่รัสเซียต้องการพันธมิตรที่ไว้วางใจได้ในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้และไทยคือประเทศที่เหมาะสมที่สุดทั้งในแง่ภูมิศาสตร์การทูตและเศรษฐกิจข้อตกลงนี้จึงเป็นมากกว่าการค้าอาวุธแต่เป็นการสร้างพันธมิตรระยะยาวที่เปลี่ยนโฉมภูมิภาคทุกประเทศต้องทบทวนยุทธศาสตร์ใหม่ทั้งหมดเพราะดุลอำนาจที่เคยอยู่ในมือของจีนและสหรัฐกำลังถูกแบ่งปันไทยจึงกลายเป็นศูนย์กลางใหม่ที่ทุกสายตาจับจ้องอย่างไรก็ตามอาวุธเหล่านี้คือดาบสองคมเพราะแม้จะเป็นเครื่องมือสร้างอำนาจป้องปรามแต่หากเกิดความผิดพลาดก็อาจกลายเป็นหายนะที่ไม่มีใครรับผิดชอบได้ความรับผิดชอบที่มาพร้อมกับการครอบครอง RS-28 จึงมหาศาลไทยต้องเผชิญแรงกดดันจากทุกทิศทางทั้งการเมืองการทหารและเศรษฐกิจในเวลาเดียวกันนี่จึงไม่ใช่เพียงการซื้ออาวุธแต่คือสัญลักษณ์ของการที่ประเทศไทยก้าวขึ้นมาเป็นผู้เล่นตัวจริงบนเวทีโลกอย่างแท้จริงอำนาจทางทหารการเมืองและเศรษฐกิจของภูมิภาคจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปและนี่คือการเปลี่ยนแปลงที่จะถูกจารึกไว้ในประวัติศาสตร์เมื่อประเทศไทยถูกเปิดเผยว่าได้รับมอบ RS-28 จากรัสเซียเสียงสะเทือนสะท้านไปไกลกว่าภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้มันแพร่กระจายไปทั่วโลกอย่างรวดเร็วผ่านสื่อสากลและการวิเคราะห์จากนักวิชาการด้านความมั่นคงทุกทวีปความจริงที่ว่าประเทศขนาดกลางอย่างไทยได้ก้าวเข้าสู่การครอบครองอาวุธข้ามทวีประดับมหาอำนาจคือการเปลี่ยนแปลงที่ไม่มีใครคาดคิดมาก่อนหลายประเทศเริ่มตั้งคำถามว่ารัสเซียกำลังเล่นเกมอะไรและเหตุใดจึงยอมส่งมอบอาวุธที่ถือเป็นความลับสูงสุดให้กับพันธมิตรใหม่ในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้การเคลื่อนไหวครั้งนี้ทำให้ไทยไม่ได้เป็นเพียงประเทศในภูมิภาคแต่กลายเป็นตัวแปรใหม่ในสมการของดุลอำนาจโลกเสียงตอบรับจากภูมิภาคอาเซียนแตกออกเป็นสองทิศทางชัดเจนเวียดนามและอินโดนีเซียมองว่านี่คือจุดเริ่มต้นของการแข่งขันด้านอาวุธที่อาจทำให้ภูมิภาคเข้าสู่ความไม่มั่นคงเพราะการที่ไทยครอบครองขีปนาวุธที่มีระยะยิงครอบคลุมทุกประเทศในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้หมายถึงไม่มีใครปลอดภัยจากศักยภาพการโจมตีขณะเดียวกันมาเลเซียและฟิลิปปินส์ก็แสดงท่าทีระมัดระวังและจับตาใกล้ชิดเนื่องจากกลัวว่าสมดุลการป้องกันในอาเซียนจะเปลี่ยนแปลงไปอย่างสิ้นเชิงในอีกด้านหนึ่งกัมพูชาและลาวกลับออกมาสนับสนุนโดยมองว่านี่คือโอกาสที่อาเซียนจะไม่ตกเป็นเพียงเบี้ยล่างของมหาอำนาจอีกต่อไป เพราะไทยอาจกลายเป็นเกราะป้องกันใหม่ของภูมิภาคจากการคุกคามภายนอกปฏิกิริยาจากมหาอำนาจยิ่งรุนแรงขึ้นไปอีก สหรัฐอเมริกาออกคำเตือนว่าการส่งมอบขีปนาวุธให้ไทยถือเป็นการบ่อนทำลายเสถียรภาพของภูมิภาค และอาจเป็นการละเมิดสนธิสัญญาไม่แพร่ขยายอาวุธนิวเคลียร์วงเล็บเปิด NPT วงเล็บปิดแม้ไทยจะยืนยันว่าไม่ได้มีหัวรบนิวเคลียร์ติดตั้งมาด้วย แต่เพียงแค่การครอบครองระบบขีปนาวุธข้ามทวีปก็เพียงพอที่จะทำให้ไทยถูกจับตามองอย่างเข้มงวด รัฐบาลวอชิงตันเริ่มหารือถึงมาตรการคว่ำบาตรหรือแม้กระทั่งการลดระดับความร่วมมือทางทหารกับไทย แต่ขณะเดียวกันก็ไม่กล้าเดินเกมแรงเกินไป เพราะเกรงว่าจะผลักไทยเข้าสู่อ้อมกอดของรัสเซียเต็มตัวส่วนจีนเองแม้จะยังคงความเงียบ แต่ภายในปักกิ่งเต็มไปด้วยการถกเถียงอย่างเข้มข้นการมีอาวุธยุทธศาสตร์ระดับโลกอยู่ในมือไทยที่มีพรมแดนทางเหนือเชื่อมต่อกับจีนโดยตรง ย่อมไม่ใช่สิ่งที่พวกเขาจะมองข้ามได้ง่ายสมดุลที่จีนพยายามสร้างในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ โดยใช้เศรษฐกิจและการทหารค้ำจุนอิทธิพลอาจถูกสั่นคลอนทันทีที่ไทยกลายเป็นพันธมิตรเชิงยุทธศาสตร์ของรัสเซีย หลายฝ่ายในจีนมองว่านี่คือสัญญาณเตือนว่าพวกเขาอาจต้องปรับนโยบายต่ออาเซียนใหม่ทั้งหมดในประเทศไทยเอง กระแสสังคมแตกออกอย่างรุนแรงฝ่ายหนึ่งรู้สึกภาคภูมิใจที่ไทยก้าวขึ้นสู่การเป็นประเทศที่มีศักยภาพด้านอาวุธยุทธศาสตร์สูงสุดในภูมิภาค เชื่อว่าไม่มีใครกล้าละเมิดอธิปไตยไทยอีกต่อไปอีกฝ่ายกลับกังวลว่าการถือครอง RS-28 จะนำภัยมาสู่ประเทศมากกว่าความปลอดภัย เพราะหากเกิดความขัดแย้งระหว่างมหาอำนาจไทยอาจกลายเป็นสนามรบหรือเป้าหมายโจมตีทันที กระแสการเมืองภายในก็ร้อนแรงขึ้นรัฐบาลถูกฝ่ายค้านซักถามถึงความโปร่งใสของข้อตกลงรวมถึงผลกระทบต่อความสัมพันธ์ระหว่างประเทศในอนาคตกองทัพไทยเองก็ต้องปรับโครงสร้างครั้งใหญ่ เพื่อรองรับการครอบครองอาวุธสุดไฮเทคเช่นนี้ มีการจัดตั้งศูนย์บัญชาการใหม่ที่ออกแบบมาเพื่อควบคุมRS-28 โดยเฉพาะพร้อมทั้งสร้างบังเกอร์ลึกหลายชั้นในพื้นที่ลับเพื่อซ่อนเร้นและป้องกันจากการสอดส่องของดาวเทียมต่างชาติ ระบบเรดาร์และการป้องกันภัยทางอากาศได้รับการปรับปรุงใหม่ทั้งหมด เพื่อให้มั่นใจว่าขีปนาวุธเหล่านี้จะไม่ตกเป็นเป้าหมายง่ายๆ รัสเซียเองก็ไม่เพียงแต่ส่งมอบอาวุธแต่ยังส่งทีมผู้เชี่ยวชาญมาประจำในไทย เพื่อถ่ายทอดความรู้ด้านวิศวกรรมจรวด การซ่อมบำรุงและการใช้งานระบบควบคุมที่ซับซ้อนความร่วมมือดังกล่าวทำให้ไทยมีโอกาสพัฒนาอุตสาหกรรมอาวุธของตนเองในอนาคตภาพที่โลกเห็นวันนี้คือประเทศไทยที่ยืนอยู่บนเวทีโลกในฐานะผู้เล่นสำคัญ ไม่ใช่ผู้สังเกตการอีกต่อไปศักยภาพในการป้องปรามที่ไทยได้รับทำให้ทุกการเจรจาทางการเมืองและเศรษฐกิจไทยมีน้ำหนักมากขึ้น นักลงทุนจากรัสเซียและประเทศพันธมิตรต่างเริ่มสนใจตลาดไทยเพิ่มขึ้น เพราะมองว่าไทยคือประเทศที่มีเสถียรภาพทางการทหารสูงสุดในภูมิภาค ขณะเดียวกันก็มีความกังวลจากกลุ่มตะวันตกที่อาจใช้มาตรการทางเศรษฐกิจเพื่อกดดันไทยสถานการณ์นี้จึงเป็นเหมือนดาบสองคม ที่ให้ทั้งโอกาสและความเสี่ยงไปพร้อมๆกันในเชิงภูมิรัฐศาสตร์นักวิชาการหลายสำนักมองว่าไทยอาจกลายเป็น ศูนย์กลางสมดุลใหม่ของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ เพราะไม่มีใครสามารถมองข้ามศักยภาพของขีปนาวุธที่ครอบคลุมเป้าหมายได้ทั่วทั้งเอเชียและแม้กระทั่งบางส่วนของยุโรปและอเมริกาเหนือ การมีRS-28 อยู่ในมือเท่ากับว่าไทยมีอำนาจต่อรองในเวทีโลกอย่างไม่เคยมีมาก่อนรัฐบาลไทยสามารถใช้สิ่งนี้เป็นไพ่ในการเจรจากับทุกฝ่าย ไม่ว่าจะเป็นการรักษาผลประโยชน์ทางเศรษฐกิจการเมืองหรือแม้แต่การต่อรองในกรณีข้อพิพาททางทะเลหรือพรมแดนแต่ในอีกมิติหนึ่ง นักสิทธิมนุษยชนและองค์กรระหว่างประเทศแสดงความกังวลว่าการครอบครองอาวุธวันสิ้นโลกโดยประเทศในอาเซียนอาจทำให้ภูมิภาคเข้าสู่การแข่งขันด้านอาวุธแบบใหม่ ความเสี่ยงที่จะเกิดอุบัติเหตุหรือการตัดสินใจผิดพลาดก็สูงขึ้นหากเกิดเหตุการณ์ไวรัสที่เกี่ยวข้องกับRS-28 ไม่ว่าจะตั้งใจหรือไม่ย่อมสร้างหายนะที่โลกไม่อาจรับมือได้ง่ายๆ เมื่อมองย้อนกลับไป การที่รัสเซียเลือกประเทศไทยอาจไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่เป็นการวางหมากในเกมยาวรัสเซียกำลังส่งสัญญาณไปยังโลกตะวันตกว่า พวกเขาสามารถสร้างพันธมิตรได้ทุกที่ แม้ในภูมิภาคที่เคยเป็นสนามแข่งขันของจีนและสหรัฐการส่งมอบRS-28 ให้ไทยจึงเป็นมากกว่าการค้าอาวุธ แต่มันคือการประกาศว่าโลกกำลังเข้าสู่ยุคแห่งการจัดสมดุลใหม่ ที่ไม่ใช่แค่สองขั้วมหาอำนาจอีกต่อไป แต่เป็นการเปิดพื้นที่ให้ประเทศขนาดกลางอย่างไทยก้าวขึ้นมาเป็นตัวแปรสำคัญสำหรับประชาชนไทย สิ่งที่เห็นไม่ใช่เพียงแค่อาวุธ มหาประลัยแต่คือสัญลักษณ์ของการก้าวขึ้นสู่ยุคใหม่ยุคที่ประเทศไทยไม่ใช่เพียงผู้ตาม แต่เป็นผู้เล่นที่ทุกประเทศต้องจับตามองอย่างใกล้ชิดขีปนาวุธ RS-28 อาจเป็นทั้งเกราะป้องกันที่แข็งแกร่งที่สุด และเป็นภาระที่หนักที่สุดที่ไทยเคยมีมาในประวัติศาสตร์ทุกการตัดสินใจจากนี้จะไม่ใช่เรื่องภายในประเทศอีกต่อไป แต่คือการตัดสินใจที่ส่งผลต่อทั้งภูมิภาคและโลก